สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอัปเดตผลการแข่งขันของทีมเราเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขปเมื่อลิเวอร์พูลบุกไปคว้าชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-0 จากประตูของเคอร์ติส โจนและการทำเข้าประตูตัวเองของคีนไบรอัน ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้เรายังคงรั้งอันดับที่ 6 ของตาราง ไล่บี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดและเชลซีมาเหลือ 2 และ 1 คะแนนตามลำดับแล้ว เรียกได้ว่าการลุ้น top four แบบมันหยด ทีนี้เรามาดูเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กัน โดยผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาอัปเดตรายชื่อของนักเตะในเกมเมื่อคืนนี้ กับหนึ่งในคนที่เราอยากเห็นเขากลับมามีชื่อติดทีมมากที่สุด เขาคนนั้นก็คือดีโอโก้ โชตาแนวรุกขวัญใจคนใหม่ของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวหายหน้าจากทีมไปยาวเลย นับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บหัวเข่า จากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับมิดทิลแลนด์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม อย่างที่ผมได้รายงานให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าโชต้าสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงซ้อมเต็มสูบกับทีมได้ตั้งแต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว และลงซ้อมไปครบ2 session ตามที่คล็อปป์ได้กำหนดเอาไว้ด้วย ดังนั้นที่จริงแล้วโชต้ามีลุ้นจะติดทีมในเกมเมื่อคืนนี้ แต่เพื่อนๆคงพอจะสังเกตเห็นได้ว่าในรายชื่อของทีมนั้นกลับไร้เงาของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง นั่นทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่า แล้วโชต้าหายไปไหน จะมีแฟนบอลบางท่านหวั่นเกรงไปเสียด้วยซ้ำว่าเขาได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งหรือไม่อย่างไร ทว่าล่าสุดตัวเยอร์เก้น คล็อปป์เองก็ได้ออกมาแถลงไขความกระจ่างในเรื่องนี้แล้ว โดยเจ้าตัวยอมรับว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นตั้งใจจะใส่ชื่อโชต้าในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสกลับมาโชคร้ายมีอาการป่วยในช่วงคืนก่อนวันแข่งขัน จนพลาดการลงสนามในเกมเมื่อคืน และก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมกับเชลซีในวันพฤหัสบดีนี้หรือไม่ สำหรับดิโอโก้นั้นเขาอยู่ในโรงแรมที่พักร่วมกับเราแล้วด้วยซ้ำก่อนเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่เขากลับมีอาการป่วยตอนกลางคืนก่อนวันแข่งขัน คล็อปป์กล่าว นั่นทำให้เรามีความจำเป็นจะต้องส่งตัวเขากลับบ้าน และเห็นได้ชัดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะฟื้นตัวกลับมาได้รวดเร็วมากเพียงใด เขาอยู่ในทีมและก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาได้ลงซ้อมกับทีมและทุกอย่างก็ดูดี แต่โชคร้ายที่เขามามีอาการป่วยตอนกลางคืน ส่วนเกมกับเชลซีนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะพร้อม แต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะกันไปแล้วข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่องราวของคนที่เหลือในทีมกันบ้าง เริ่มต้นจากในรายของเจมส์มิลเนอร์และนาบีเกอีตาที่ก่อนหน้านี้ก็หายจากทีมไปยาวเช่นเดียวกันแต่ล่าสุดพวกเขาก็กลับมาเป็นตัวเลือกให้กับเยอร์เก้น คล็อปใช้งานได้แล้วโดยมิลเนอร์ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองแทนที่เตียโก้คันชาลาในช่วง 15 นาทีสุดท้ายของการแข่งขันเช่นเดียวกับนาบีเกอีตาที่ได้ลงเล่นก่อนหมดเวลา 10 นาทีแทนที่เคอร์ติสโจน อีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ก็คือฟาบินโญ่ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อแต่นั่นก็ทำให้เขาพลาดการลงสนามมาต่อเนื่องถึง 4 นัดติดต่อกันเข้าให้แล้ว เช่นเดียวกันกับในรายของอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราที่เพื่อนๆคงจะทราบกันหมดแล้วว่าเขาเพิ่งจะเสียคุณพ่อของเขาไปทำให้สโมสรอนุญาตให้เจ้าตัวพักผ่อนในช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์เช่นนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดหลังทีมบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมานักข่าวก็ได้สอบถามคล็อปว่าทั้งอลิซอนและฟาบินโญ่จะพร้อมสำหรับเกมกับเชลซีหรือไม่ซึ่งคำตอบที่นายใหญ่ชาวเยอรมันให้กลับมาคงพอจะทำให้แฟนบอลอย่างเราๆใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง สำหรับในรายของอลิซอนและฟาบินโญ่นั้นผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าพวกเขาจะพร้อมกลับมา นั่นถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราที่จะได้นักเตะทยอยกันกลับมาจากอาการบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและจะเป็นอีกตัวแปรสำคัญในการลุ้นท็อปโฟร์และแชมป์ยุโรปของทีมในซีซั่นนี้ด้วย เมื่อพูดพาดพิงถึงการสูญเสียคุณพ่อของอลิสันเบเกอร์กันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่เชื่อมโยงกับท่านอีกบ้างสักเล็กน้อย ในเกมเมื่อคืนนี้หนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในทีมก็คือเคอร์ติส โจนส์และเขาก็เป็นผู้เบิกร่องทำประตูแรกให้กับทีมด้วยซึ่งเจ้าตัวก็ได้อุทิศประตูดังกล่าวให้กับอลิซอนและครอบครัวผ่านทาง Twitter ของเขา ทำได้ดีมากๆเพื่อนๆ3คะแนนและผมก็ยิงประตูได้นั่นเป็นประตูเพื่อพี่ชายของผมอย่างอลิซอนเบเกอร์โจนส์ทวีต ขณะเดียวกันอลิซอนก็ได้เข้ามาตอบข้อความแบบสั้นๆแต่ได้ใจความว่ารักนายนะน้องชาย นอกจากนี้โจนส์ก็ยังได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้อีกด้วยว่า ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่เหลือทั้งหมดแต่ผมก็มีความสุขที่ยิงประตูได้และผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการอุทิศประตูให้กับคุณพ่อของอลิซอนที่จากไปขอให้ท่านไปสู่สุคติและหากอลิซอนเห็นการให้สัมภาษณ์ของผมในครั้งนี้ประตูนี้เพื่อนายเลยนะพี่ชายอลิซอนเป็นคนที่แข็งแกร่งและแน่นอนว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราเมื่อคืนนี้แต่เราก็คิดถึงเขาและผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการอุทิศประตูให้แก่เขาคุณพ่อของเขาและสมาชิกที่เหลือในครอบครัวทั้งหมด ทั้งนี้โจนส์ยังได้กล่าวต่อไปถึงผลการแข่งขันที่ทีมสามารถกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งด้วยว่า เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือฟอร์มการเล่นที่ดีของทีม และผมก็คิดว่าเรามีความสุขที่กลับออกมาพร้อม 3 คะแนน มาเดินหน้าลุยกันต่อ เราเล่นได้ดีมาหลายนัด แต่เราไม่สามารถยิงประตูได้อย่างที่เราควรจะทำได้ แต่เมื่อคืนนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราในการทุ่มเททุกอย่างร่วมกัน มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีผมมีความสุขที่ยิงประตูได้ และผมก็มีความสุขกับโรเบโต เฟอร์เมโนรวมถึงเพื่อนร่วมทีมที่เหลือด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ เรายังคงอยู่กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเคอร์ติส โจนส์อีกเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้มาเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเขาโดยตรงกันบ้าง นอกจากการทำประตูของเขาในเกมเมื่อคืนนี้แล้ว เรายังได้เห็นโจนส์มีส่วนร่วมกับทีมแทบจะตลอดทั้งเกม และนั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่เขาจะคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอง เมื่อเจาะลึกลงไปในตัวเลขเชิงสถิติจะพบว่าโจนส์ทำผลงานได้สุดยอดอย่างแท้จริง เมื่อมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จสูงถึง 96.3% ในเกมเมื่อคืนนี้ จะทำให้แฟนบอลในเมืองนอก ยกให้เขาไปเปรียบเทียบว่าเป็นภาพสะท้อนของสตีเฟนเจอราร์ดในอดีตเลยทีเดียว ทั้งนี้ตัวโจนส์เองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ประกาศชัดถึงความตั้งใจที่จะทำประตูและแอสซิสต์ช่วยทีมให้มากขึ้น ผมพูดมาเสมอว่าผมคือนักเตะที่ชอบการทำแอสซิสต์และการทำประตู ในตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว โจนส์กล่าว ด้านแกรมซูเนตอดีตนักเตะและผู้จัดการทีมคนดังของเราก็ได้ออกมายกย่องโจนส์ว่านี่แหละคือคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง เมื่อคุณดูเขาเล่น คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเปี่ยมไปด้วยเทคนิค เขาเลี้ยงในพื้นที่แคบๆได้และเอาตัวรอดเก่ง เขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่ 20 ปี ดังนั้นมันมีโอกาสที่เขาจะกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรแห่งนี้ ซูเนสกล่าว นอกจากนี้ความจริงที่ว่าเขาเป็นสเกลเซอร์ด้วยนั้น ก็ยิ่งถือเป็นโบนัสเลยนะ เขาจะสามารถก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในอนาคตกับลิเวอร์พูลได้ ขณะเดียวกันตัวเยอร์เก้น คล็อปเองก็ออกมาชื่นชมโจนส์เช่นเดียวกัน และชี้ว่ามันเป็นผลพวงมาจากการทำงานหนักร่วมกันเพื่อพัฒนานักเตะ มันยังมีอะไรอีกมากจากตัวของเคอร์ติสนะ ศักยภาพของเขานั้นเปี่ยมล้นอยู่แล้ว เราได้คุยกันเยอะในสัปดาห์นี้ เราได้มาดูวิดีโอ และเราก็แสดงให้เขาเห็นว่าเขาต้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ตัดสินเกมได้ เพราะเขาเล่นกับบอลได้ดี และคุมบอลได้ดีด้วย คล็อปกล่าว เขาคุมเกมได้ และเขาก็เก็บบอลได้ด้วย นั่นถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก แต่กับนักเตะที่มีคุณภาพแบบนี้ เราก็อยากจะให้เขาจบสกอร์ได้ด้วย ซึ่งเขาก็แสดงให้เห็นแล้วเมื่อคืนนี้ มัน work จริงๆ ดังนั้นเรามีความสุขกับเรื่องนั้นนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงผลการแข่งขันในเกมนี้ และการลุ้น top four กันบ้าง เกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลคือการเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ซึ่งเป็นคู่แข่งแย่ง top four โดยตรงของพวกเรา ทั้งนี้บางคนอาจจะกาชื่อลิเวอร์พูลทิ้งไปแล้ว แต่คล็อปป์ก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในทีมของเขาอย่างเต็มเปี่ยมว่า จะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ในฤดูกาลนี้ นี่แสดงให้เราได้เห็นกันแล้วว่า เรายังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีก เราจะเล่นเจอกับเชลซีในวันพฤหัสบดี และเราก็ต้องแสดงมันให้เห็นอีกครั้ง คล็อปป์กล่าว เราต้องคว้าชัยชนะในเกมฟุตบอล เรารู้เรื่องนั้น มันไม่มีทางเลยที่เราจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหากไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้ เมื่อคืนนี้เราทำได้ และเราก็จะเดินหน้าต่อไป หลายคนอาจจะกาชื่อเราทิ้ง เรื่องนั้นโอเคนะ แต่จากปัญหาทั้งหมดที่เราต้องเผชิญ การที่เรายังอยู่ในอันดับตอนนี้ก็ถือว่าน่าตื่นเต้นทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ